สวัสดีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ อัน madam Noi สีมาอัน พามาสำรวจป่าเห็ดค่ะมื้อนี้ อันเห็ดที่เคยออกอัน หลายๆเห็ดลังแหล่ลังเหลี่ยมเห็ด เหลืองเห็ดมันปูเห็ดเผิ่ง โอ้ย ซ้ำมาแห้งแท้พี่น้อง ฝนกำลังตกมาได้สามสี่มื้อ เห็ดผีเบื่อก็บ่มีจ้ะ มีแต่พ่อมีแต่ก้อนหิน โอ้ยมาขี้หายคัก แน่แท้ ทางอื่นเพิ่นละออกอยู่ว่าซั่น ทางนี้ละบ่มีเห็ดหยังพอเห็ดเบิ่ง บ่มีอีหลีพี่น้องเบิ่ง ปกติมันสิออกเลยจ้ะ ออกแบบ นี่จ้ะมีแต่ต้นไม้ กำลังสิซุ่มแสดงว่าบ่ทันออก ปีนี้เห็ดทางข่อยนี่สิมาช้าแน่เด้อพี่น้องปกติปานนี้ ข่อยก็ได้เก็บ จนวิ่นล่ะ ถ่ายให้เบิ่ง โอ้ย ตะลิตนเจ้าของกับกระตาเด้อพี่น้องนี่กระตาจ้ะนี่กระตา <laughs> กระตากับมีด เพิ่นเอามีดมาปาดขาอย่างดีใช่ละมีดข่อยเด้ โทรศัพท์ทับอยู่ บ่มีเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ ข่อยก็สิอวยหลบไปหา ทำการทำงานข่อยเท่านั้นตัวเฮ็ดบ่ออก อุ้ยสร้างว่าแท้ ไม่มีอะไรเลยเห็ด ยิบยิบตีก็บ่มี เห็ด เห็ด ผีเบียก็บ่มีเห็ดบ่เบียก็บ่มีพี่น้องเอ้ย มา ข่อยพาอวยออกไปเด้อๆจ้ะที่นี่ มาส้มปลาเหล่นกันแล้วกันเนาะพี่น้อง ถือว่ามาส้มปลา พุ่น นกนี่ก็ร้อนห้องให้คนตกกระใจเด้ มาทีละบาท โอ้ย เห็ดบ่มีว่าซั่นข่อยละบ่เคยเห็น ช่างเป็น โอ้ยพี่น้องเอ้ย มาเสียเที่ยว เอาบ่เป็นหยังออกกำลังกายต่างออกกำลังกายพะนะ ปกติข่อยมาบ่พี่น้อง เห็ดเพิงเห็ดลังแหล่ลังเหลี่ยมเต็มเมิดดีจ้ะน้ำมันนี่ แล้วสิยัง ปีนี้แห้งแห้งโดนคักแน่จ้ะ เลยบ่มีอีหยังเลย พุ่นจ้ะ พุ่น ปลาข้าเจ้าขึ้นไปพุ่นข้าง ข้างทางนะแม่นเหมือจ้ะสองข้างทางนะ นี่จ้ะ ปลาเห็ด เห็ดแค่รอดเห็ดพริกหยวกเห็ดหยังก็ว่าไป ออกเมิดพี่น้องเอ้ยที่แม่นข่อยอ่อนซ่อนสะออน จ้าสวัสดีจ้าเท่านี้ก่อนเนาะจ้า